ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดฝั่งนี้ด้วยกดนี้ด้วยกดกดสิครับ
อย่ากดค่ะเดี๋ยวเนื้อยุ่ยติดมือ
<laughs> อุ้ย
กราบสวัสดีคุณพ่อว่าที่สามีแห่งชาติคนใหม่นะจ๊ะ ดู๋ สัญญาคุณากร นักแสดงและพิธีกรแถวหน้าของเมืองไทย ที่วันนี้จะควงลูกชายสุดหล่อเอม สรรเพชญ์เปิดใจครั้งแรก หลังอวดความหล่อออร่าระดับเต็มสิบและเปิดเผยความสนิทพ่อลูกสายชิวพร้อมเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน และเปิดเบื้องหลังจากเด็กขี้อายสู่ดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิง ถ้าตอนนี้พร้อมกันแล้ว ไปเจอกับสองพ่อลูกสุดฮอตกันได้เลย ขอต้อนรับดู๋ สัญญาคุณากร และเอม สรรเพชญ
เอ้ยอ้าวคุยแซ่บโชว์ค่ะ
ต้อนรับนะครับพี่ดู๋ สัญญานะครับและเอมสรรเพชญ์ครั
สวัสดีครับสวัสดีคร บ
สวัสดี
ับสวัสดีคร
สวัสดี
ค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
ะโอ้ย
ไม่อยากเรียกพี่ดูเลยอ่ะ
อยากเรียกว่า
ทำไมอ่ะ
อยากเรียกคุณพ่อแต่กลัวโดนด่า
เอาเลยอยากเรียกอะไรก็ได้ครับ
เออ
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าเรียกพ่อนี่คือหนิงเรียกอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะพ่อดูอ่ะ
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมเออ
ผู้ผู้รู้อนาคต
อ๋อ
เออเรียกพ่อมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
ๆแล้ว
วันนี้นะ ตั้งแต่หน้าลิฟต์เห็นเขาส่งข่าวมารปภวกันบอกว่า วันนี้ตึกแกรมมี่สว่างไสวเป็นพิเศษ
ค่ะ อ่า
ครับ
เพราะว่าคุณเขาออร่าจับมากๆตั้งแต่ลานจอดรถเลยเขาว่าอย่างนี้
เออ
อันนี้ confirm เรื่องหนึ่งนะ
เออ
อ่า
ว่า
ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักทั้งหมดนะ เพราะว่าเดินผ่านหน้าลิฟต์ตรงโถงอ่ะมันจะมี
อ่า ค่ะ
อืม
น้องๆ ไม่รู้เขามารอดาราอะไรอ่ะ
แฟนคลับแฟนคลับ
อ่า
อ่าเหล่าบรรดาแฟนคลับใช่ไหม
อ่า ผ่านนิ่งเลยไม่มีใครอะไรเลย
อ๋อ
เขาไม่รู้จักจริง
ครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะต้องเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าอย่างล่าสุดนี่
ลูก ใช่ ในไอจี
ยอดไอ จี ใช่ไหมจากหลักพันตอนนี้ขึ้นมาเกือบเกือบจะ
อ่า
เจ็ดหมื่น แล้ว
ถูกแล้ว TikTok อ่ะ
แล้วก็ TikTok
ข้ามคืน
TikTok ตอนนี้คนตามเท่าไหร่แล้วครับเอ็ม
อืม
เท่าไหร่
แปดหมื่นมั้งครับประมาณนั้น
จะแสนแล้ว
ข้าม
เกือบแสน
เนาะจะแสน
คืนนะ
หนึ่งแล้ว
เดี๋ยว
แล้ว
เกือบแสนหนึ่งแล้ว
จบรายการทะลุแสนแน่นอน
ไม่เรารู้ป่ะ TikTok อ่ะมีคลิปอยู่เท่าไหร่สี่คลิปจากคุณ
ฮะ
ค่ะแล้ว
ๆทำไมคุณรู้อ่ะ
ก็ดิฉันก็เป็นหนึ่งคนที่ไปฟอน้องเขาอ่ะพ่อดู
หนึ่งในแปด
เออ
ไม่ เมื่อกี้พี่ดูบอกว่าเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ที่ตึกแกรมมี่แล้วก็มีแฟนคลับมารอใช่ปะคะ
เออ ค่ะ
อ่า
พี่ดูไม่รู้จริง ๆ แล้วเนี่ยข้ามคืนเท่านั้น
อืม
เห็นเขาบอกโพสต์เป็นใน TikTok คืนเดียว
ค่ะ
หลังจากนั้นคือคนแบบไอ้โอ้โอ้ยอย่างนี้เลยตามมากรี๊ดตามมารักตามมาชอบ
อะไรอะไร นึกว่ากระเป๋าตังค์หาย
จริง
วันงานแถลงข่าวไง
เออ
อ่า
ใช่ไหมวันงานแถลงข่าวละครเวทีฟ้าจรดทราย
ครับ
ครับ
ก็คือสองคนพ่อลูกเดินกันเข้ามาแฟนคลับก็จะมารอแบบศิลปินดังๆอีกหลายคนแต่ปรากฏว่าน้องเอมเดินเข้ามาปุ๊บเสียงกรี๊ดจ้ะ
อ่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพี่คืนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเออไอไอรอบปฐมทัศน์ใช่ไหม
ใช
ค่ะ
อ่า
่
เขาไม่ถึงกับกรี๊ดนะเขาก็เรียกอ่ะผมเห็นแต่ว่าอ้าวพี่ดูแต่ว่าโทรศัพท์หันไปทางไอ้นี่นะ
ค่ะ
อ่า เรียกชื่อพี่ดู
เออเรียก
ไม่ได้เห็นบอกว่าไอ้เวลาที่เขาถ่ายกันอ่ะเขาเรียกพี่แต่ทุกอย่างเวลาที่มันออกไปในไวรัลในโซเชียลเป็นน้องเอม
ใช่เรียกเรียกผม เออมันทำไมครอปไปไม่ไม่มีผมก็ไม่รู้บางอันนะ
อืม
อย่างน้อยก็มีเสียงพี่ดูอยู่ในโทรศัพท์
อ่า
พี่ดูแต่เป็นหน้าของเอม
ครับครับใช่
นี่นี่นี่
ใช่
อ่า
นี่ให้คุณผู้ชมดูนี่
อืม
ค่ะ
อ่า
พี่ดูรู้สึกยังไง ชั่วข้ามคืนจริงๆลูก เอาว่าฉายแสงในวงการบันเทิงเป็นดาวดวงใหม่เลย
ก็เอ่อถ้าถ้าแบบคนเป็นพ่อก็ต้องดีใจอ่ะใช่ไหมคนคนเป็นพ่อก็อยากลงรูปตั้งแต่มันเล็กๆผมก็พยายาม
อืม
เลือกรูปที่เขาหน้าตาดีมาลงอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าถ้าท่านผู้อื่นเห็นเขาว่าหน้าตาดีโดยผม
ครับ
เออ
ไม่ต้องเลือกรูปได้เนี่ย
เออเออ
ผมก็รู้สึกว่าเออเป็นบุญของเด็ก
เออ
แต่มันเป็นแค่บันไดขั้นที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมถามพี่ที่หน้าตาดีเนี่ย
ครับ อืม
เวลาเริ่มต้นมันอาจจะทำให้คนหันมามอง
อ่า
ค่ะ
แต่เมื่อมองแล้วคุณมีอะไรที่ทำงานได้ดีไหม
อืมอืม
เป็นเป็นคนแบบไหนอะไร
อืม
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
แม้ถ้าบอกว่าเป็นบุญของเด็กก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าแต้มบุญสูงมาก
ใช่ครับ
เอ
นี่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ
อันนี้
ขอบคุณครับ
แต่ตัว
อันนี้มองในฐานะผู้ชายนะพี่ดู
อ่ะ
ครับ
ลูกพี่หล่อมากจริง
โอ้ขอบคุณครับ
ปกติเห็นในโซเชียลวันนี้เจอตัวจริงแล้วแบบเฮ้ยนี่คือดาวดวงใหม่ของวงการ
ใช่ ใช่
คุณพุทธอย่า
บันเทิงไทยนะ
ใช่
ชมคุณเขามากเพราะว่าเวลาใครชมคุณเขาว่าเขา
ครับ
เขาเขิน
หล่อเขาจะเขินใช่ตอนนี้ไส้
เอาเหรอ
ตอน
คุณเขาอิ่ม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
นี้ทำตัวไม่ถูกเลย
คอม
<laughs> พูดอะไรก็ไม่ออก
คือเวลาน้องเอไปดูคอมเมนต์อะเห็นบอกว่าเขินกับคอมเมนต์มาก เวลาแบบ
ใช่ครับ
ร่างเทพบ้างล่ะร่างทองบ้างล่ะออร่าจับบ้างล่ะแต่ละคำศัพท์แบบอื้อหืออีรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันมันเกินจนบางทีผมอาจจะไม่อ่านเลยครับ
ทำไมอะ
มันมันมันตอบไม่ถูกครับว่ามันมันทุกอย่างมันมาเร็วมากอย่างที่พี่ๆพูดกันนะครับ
เขาเขาชมว่าอะไรบ้างอะคะ
เขาไม่อ่าน
เท่าที่เราอ่าน
ผมไม่อ่าน
อ่า
เขาไม่อ่านจริงๆเป๊ก
แล้วพี่ดูอ่านไหมคะ
คุณพ่อจะรู้ดี
ผมว่าอ่าน
เออเขาชมเขา
กว่าผมใช่
เขา
ชมว่า
คุณพ่อ
ชมว่าอะไร
อะไรบ้าง
อ่านมากกว่า
ผมว่า
บ้าง
งั้นพี่
ผมอีก
อ่าน
เขาชมว่าอะไรบ้าง
ดูเล่าให้ฟังหน่อย
ในความภูมิใจแล้วเราแอบยิ้มจนแบบเอ้ยหน้าเราอิ่มอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ
พี่วันนี้
ถ้าเอาจริงๆนะเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะ
จริงๆนะผมก็เห็นคำชมเยอะๆแต่เวลาผมไถหาผมหาการตำหนิ
อืม
เพื่อว่ามาหามาบอกถ้าสิ่งตำหนินั้นเราควรจะแก้ไข
อ๋อ
อืม
เราจะได้
ค่ะ
ครับ
เราจะได้แก้แต่ก็ไม่ไม่ค่อยเจอ
แล้วแล้วเขาชมว่าอะไรบ้างคะพี่ดู
ส่วนมากก็หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
เหมือนเหมือนอาบน้ำวันละเจ็ดรอบ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
สะอาดเหมือนอาบน้ำวันละเจ็ดเหมือนอาบน้ำทุก
เหมือนอาบน้ำทุกชั่วโมง
แล้วชีวิตจริงอาบน้ำวันละหนึ่งรอบ
ชั่วโมง
รอบเดียวครับรอบ
รอบหนึ่ง
รอบเดียว
เดียว
รอบหนึ่งรอบ
รอบเดียว
พี่ดูสมมติว่าเราโทรศัพท์เราอยู่ในมือแล้วเวลาเราเลื่อนฟีดไปแล้วเห็นคนคอมเมนต์ลูกเรายิ้มประมาณไหนฮะ
เออ
ไม่เห็นหน้าตัวเองนะตอนนี้
เออ อืม
พี่หนูอยากให้
ถ้าอย่างนั้นทำให้ดูตอนนี้เลยไหม
นี่แก แกไม่ใช่ลูกอายอย่างเดียวฉันเริ่มอายแล้วนะ
เออ ดูดูดูเลยป่ะเพราะตอนนี้จริงๆพี่เชื่อป่ะหน้าพี่วันเนี้ย
ภูมิใจอ่ะ
อ่า
คือหน้าของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ภูมิใจแล้วมีความสุขมากมันเป็นรอยยิ้มวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ
อือหือ
เหรอครับ
<laughs> ผิดจากปกติแล้วครับ
เหรอครับ
แล้ว
<laughs> นี่คือผิดจากปกติ
แล้ว น้องเอมเองตอนนี้นี่แบบไปไหนมาไหนคนเริ่มเข้ามาขอถ่ายรูปเยอะขึ้น
เริ่มมีแล้วครับเริ่มมีแล้วครับ
ชินยังครับตอนนี้
ยังครับแต่ว่ายังผมรู้สึก happy มากตอนตอนมีคนแบบเฮ้ยเราเราทำให้วันเขาดีขึ้นเราโดย
ครับ
อ่า
เราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อืม
อ่า
ใช่
แต่สมัยเด็กๆอะ
จริงอะ
รู้ตัวเพราะว่าเป็นคนขี้อายมากพี่อะมีความโชคดีมากนะเป็นหนึ่งในคนที่ได้อุ้มเราด้วยอะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนเราตัวเล็กๆอะ
เขามาบ้านเราหลายครั้งแล้ว
ใช่ตอนนั้นหนูอายมากนะแล้วเวลาใครสาวๆหรือใครจะวิ่งไปขออุ้มอะเขาจะวิ่งหนีเขาจะไม่ยอมให้
อืม <laughs> ใช่
นิดหนึ่ง
ใครอุ้ม
อันนี้จำได้ครับอันนี้จำได้ยังเป็น
จำได้ไหมจำได้ไหม
อ่า
อยู่ครับ
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่
สาวๆขออุ้มยังเป็นอยู่
ไม่แล้วเราไปวิ่งตามเขาแทนเปล่า
ครับ ตอนนี้เหรอ
เออ
ไม่ไม่ครับไม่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 
อุ้ยพ่อรู้อะไรมา
พ่อ
ไม่ไม่
พ่อรู้อะไรมา
พ่อพ่อรู้ความลับมาเปล่า
เออพ่อรู้อะไรมาเออ
เออ
เขินเหรอครับ
เขินครับเขินครับ
เออสมมติว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเขินแล้วอยู่ระดับไหนครับ
สิบ
สิบ
สิบเลยเหรอ
สิบครับ
สิบเต็มเลยเหรอครับ
สิบเต็มเลยครับผม
อ่ะแล้วอย่างนี้เวลาคนเข้ามาขอถ่ายรูปอัพแอคแบบว่า react เราจะเป็นยังไงเวลาแบบเรา
เออ
อ๋อตอนนี้อันนี้ได้ครับเรื่องเรื่องถ่ายรูปอะไรแบบ
เขิน
อ่ะพี่
อ่ะ
นี้ผม
เป๊กลอง
แล้ว
โอเค
พี่เป๊กลองขอน้องถ่ายรูป
ไม่มันจะสองงานแยกกันไงการ
เออ
ค่ะ
ขอถ่ายรูปกับการแบบชมชมจนแบบหล่อขั้นเทพหรืออะไร
ใช่ใช่
อ่าอ่า
เงี้ยอย่างเงี้ยเขาไม่อ่านแล้วไม่ดูเลยกลัว
ค่ะ
เราเออเขิน
เขิน ก็ให้พ่อไว้เสพเองตรงนั้น
เออ
อืมใช่
อ่า
แต่ถ้าคนเข้ามาขอถ่ายรูปก็จะมีหลายแบบนะเวลา
ใช่
ค่ะ
แบบแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปจะเข้ามาแบบยืนข้างๆไม่ถูกเนื้อถูกตัวแต่ก็จะมีบางแฟนคลับที่เข้ามาแล้วแบบถึงเนื้อถึงตัวอุ้ยขอนู่นนี่
เออ อ่ะ
มีไหมฮะ
ลองไหมลองไหม
เคยเจอยังเคยเจอยังอ่ะลองดูหน่อยอ่ะสมมติแฟนคลับฝึกให้น้องหน่อย
ตอนตอนเป็นแฟนคลับผมไม่เขินนะไม่รู้ทำไมอะ
ฝึกให้น้องหน่อยฝึกให้น้องหน่อย
เอ็มว่าอะไรนะคะ
เขาไม่เขินเขาบอกเขาไม่เขิน
ตอนตอนเป็นแฟนคลับไม่ไม่ไม่ค่อยเขิน
ไม่เขิน
อ่
นะครับ
เอาแต่เขินคำชม
า
อ่
ใช่ครับใช่
อ่า
า
ครับ
จะให้ไปฝึกอะไรเดี๋ยวพ่อเขาต่อยเอา
ได้ได้ได้
ใช่ <laughs> ทีนี้อยากรู้เห็นบอกว่าความเขินเนี่ยมันไม่ได้มาเองของเอมแต่ว่ามันเป็นมาจากโครโมโซมหรือว่า
อืม
ดี เอ็น เอ เพราะว่าพี่ดูเองเนี่ยเป็นคนที่เขินมากได้มรดกตกทอดตรงนี้มาจากคุณพ่อเหรอคะ
อืม
แต่ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาเป็นเป็นคนเดียว
เออ
ค่ะ
แต่ผมมานึกนึกย้อนดูตอนสมัยผมเรียนมัธยมอย่างเงี้ยผมก็แบบสมมติโรงเรียนเขาห้องต้องมีการแสดงอะไรเขาก็จะเลือกคน ไปแสดงอ่ะแน่นอนทุกปีผมมีตำแหน่งประจำเลย
ตำแหน่งว่า
ตำแหน่ง
คือมึงเป็นคนดูไม่ต้องไปเล่น
อ้าวทำไมอ่ะ
เข้าใจเพราะมันดูทรงไม่น่าเล่นอะไรได้ไง
พี่ดูเขินเหรอคะ
อ่าอ่า
เออเออแล้วก็ก็มันก็คนธรรมดาผมเดาว่า คนที่โดดเด่นกล้าแสดงออกซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ
ค่ะ
อืม
จะน้อยกว่าคนที่ไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
อืม
ในในห้องห้องหนึ่งอ่ะ
เราเป็นคนหมู่มากคือเรา
ใช่
ใช่ใช่
เขิน แล้วมรดก
เขาก็เป็นคนหมู่มาก
ใช่
แล้วเขาก็ตกทอดมาเป็นแบบนี้ด้วย
จ้ะ
อืม
การแสดงณตอนที่เป็นวัยเด็กหรืออะไรก็ตามสมมติว่าโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรก็ตามที่ต้อง on stage เป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ไม่เอาเลยครับไม่เคยเอาเลย
เพราะว่าอะไรคะเอมเขินเหรอ
อืม
เขินแหละครับเขินครับเรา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 กลัวว่าเราเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้เนาะเราก็ตัดตัวเองไว้ก่อนเลยว่าแบบไม่ทำดี
อ่า
อ๋อไม่ชอบอยู่ในสปอตไลท์
กว่า อืม ใช่
เออ
รู้สึกว่าสายตามันมองเราเยอะเกินไปแ
ครับใช่
เออ
ต่ตอนนี้มันเลี่ยงไม่ได้แล้ว
อันนี้เขาเลือกเอง
ครับ
อ่า
ใช่
งั้นถามอย่างนี้ดีกว่าวันเนี้ยจริงๆแล้วเหมือนลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแต่อยากรู้มากว่าจริงๆสิ่งที่เหมือนคุณพ่อดูมากที่สุดคิดว่าตัวเองเหมือนคุณพ่อดูเรื่องอะไร
ใช่ บุคลิกเนาะภายในอ่ะผมว่าเราเราเราบุคลิกคล้ายกันมาก
บุคลิกแล้วก็วิธีคิดหลายเรื่อง
อืม
อืม
เช่นครั้งหนึ่งตอนเล็กๆนะ
ใช่
ค่ะ
เราดู สารคดีอยู่ด้วยกัน ฝรั่งจับปลาฉลามขึ้นมาไว้ข้างเรือเป็นตะแกรงอ่ะ
ครับ
อ่าฮะ
จับขึ้นมาเพื่อติดอุปกรณ์ตามอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ผลักกลับไปลงน้ำระหว่างขึ้นมาบนบกบนข้างเรือเนี่ยเอมามืออุดจมูกเงี้ย
อ่าฮะ
ฮะ
เพื่ออะไรฮะ
พ่อตดนะฮะเอ็ม
อุดทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่นะ
อ่าทายดิ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะ
คือ
ปลา
คืออะไรอะ
เขากำลังคิดว่า
ฉลามนะครับปลาฉลาม
ปลาฉลามปลาฉลามเป็นปลาเมื่อขึ้นมาอยู่บนบกหายใจไม่ได้
ค่ะ อ้าวจะหายใจไม่ได้
อ๋อเห
แล้วก็
เขาจะดูว่าฉลามจะต้อง
รอ
ทนทรมานกั้นหายใจนาน
กี่นาทีตรงนั้น
นานแค่ไหน
อืม
โอ้ยเป็นคนคิด
อ๋
ก่อนจะได้กลับลงไป
แปลกอ่ะ
อ
อืม
ซึ่ง
เออ
ผมเคยทำตอนเป็นเด็ก
เห
อ๋อจริงเห
อ๋อเห
รอ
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 ทุกฉากที่ตัวละครในหนังนะหนังหนัง
ค่ะ
อ่า
อะไรก็ตามดำน้ำผมก็จะ
ครับ
มัน
ในระหว่างดูไปด้วยก็เอา
โอ้โหแล้ว
อืม
มือปิดจมูกไปด้วย
แบบพระเอกมันอึดจริงๆเรา มันยังอยู่ในนั้นเลยอ่ะ
แล้วพี่ดูแล้วพอเห็นมรดกตกทอดทาง
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ของเอมและเอมทำแบบนั้น
นี่ก็ก็โอเคก็แบบตอนแรกก็เห็นมันกั้นใจเฮ้ยมันอะไรวะหรือเราเหม็นอะไร อ๋อแล้วพอถามแบบเดียวกันเลย
อ๋อคิดเหมือนกัน
ใช่
อ่า
ใช่
อืม
แล้วหันไปภูมิใจไหมลูกเราที่มันคือ
มัน
เห็น
ลูกเรา
เดี๋ยว
น่าภูมิใจมากเลยเนาะ
จริงๆ
มันไม่ใช่เรื่องนะ
มันน่าภูมิใจมากเลย
เอ้า
มันเป็นเรื่องแบบว่า
แล้วแล้วเห็นบอกว่าพ่อกับลูกนี่คือเวลาอยู่ด้วยกันมีรหัสลับด้วยกันด้วยเหรอคืออะไรครับพี่
เออ
มันเป็นรหัสลับ
มันเป็นคำที่ผมพูดบ่อยๆ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งมันมาจาก โทรทัศน์ตอนผมเป็นเด็กซึ่งเขายังไม่เกิดแน่นอนแ
อ่า ค่ะ
ครับ
ต่ผมพูดบ่อยจนเขาจำได้
ใช้คำว่าโทรทัศน์นี่ก็คือนานอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มันเหมือนเราคุยกันเล่นๆถ้าพ่อโดนจับไปแล้วมีส่งข้อมูลมาบอกว่าจงไปจ่ายค่าไถ่นี่คือพ่อจริงๆนะ
อืม
อ่า
อ่า
ถ้าไม่พูดรหัสนั้นอย่าไปเชื่อนะ
เอาแต่วันนี้พี่พูดไปแล้วอ่ะ
ไม่มีเขายังไม่ได้บอก
ยังไม่พูดครับ
ไม่ได้บอก
ใช
อ๋อยังไม่บอก
บอกแค่ว่ามีแต่ไม่
่ ถ้าสมมติว่าเขาโดนจับเขาจะบอกคำนี้นี่คือเขาตัวจริง
ครับ
อ๋
อ่า
ใช่ครับ
อ
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะพี่เช่นคำว่า
มะม่วงกวนสองกิโล
อ่าอ่าอย่างนี้ก็ได้
อ่า
อะไรก็ได้ที่ลูกคุณรู้ว่าเป็นคุณน่ะ
อ่า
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 อืม
จริงๆใครก็
อ่า
ใช่
ใช้สิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ
ค่ะ
เออ
เหมือนเหมือนเดี๋ยวนี้อะไรที่มันหลอกลวงมันเยอะมากไง
อ่าใช่เรา
อืม
ใช่
เราคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
โทรมาบอกว่าเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็น
ใช่
ผู้มีพระคุณ
อ่า
เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้คนอื่นไม่รู้ได้ก็
ค่ะ
ครับ
ก็ดี
อ่า
และและเอมอะครับมีรหัสลับ
อืม
เออ
ที่แบบว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเอมเดือดร้อนแล้ว
เออ
บอกประโยคนี้แล้วพ่อต้องมาช่วยเราทันที
เราใช้ประโยคเดียวกันเลยครับ
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
คือ
อัน
เลยนะ
คือใครใครใครตอบก็ได้ใครใคร
นั้นแหละ
มะม่วงกวนใช่ไหม
ถามก็ได้ใช่ครับ
อ่ามะม่วงกวน
เออ
ไม่แน่หรอก
เทรนมาเป็นสายลับเลยเนาะ
ไม่รู้ว่าประโยคอันนั้นคืออะไรแต่ว่าที่รู้ๆคืออยากรู้คำว่าไอ้ตึงคืออะไรก่อน
อ๋อ ไอ้ตึงคือคำที่ผมเรียกเขาครับตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เขาเป็นเขาเป็นตึงน้อยแล้วหมาผมเป็นตึงจิ๋ว
ตึงจิ๋ว
อ๋
อ๋อเหรอ
อ่า
อ
มันมีความหมายไหมพี่
มันเป็นการสัพยอกแบบเหมือนกับสมมติคุณเลี้ยงหมาแล้วหมาหมาเราชื่อเซจิแต่เราไม่เรียกเซจิเราเรียกไอ้ดื้อ
เซจิ
เออ
อ่า
เพราะเมื่อวานมันเพิ่งไปขุดต้นไม้เราก็เรียกไอ้ดื้อเรียกไปบ่อยๆแล้วก็ลืมคำว่าเซจิเราก็เรียกไอ้ดื้อ
อ่า อ่า
อืม
เราก็เรียกว่าไอ้ตึงตึงน้อยมานี่ลูก
อ่า
อ่า
ตึงน้อยแล้วเหมือนกับตอนที่มันแบบ ทำอะไรแล้วกระป๊อกกระแป๊กอะตอนเล็กๆก็ตัวเล็กมาก
nickname nickname
เออ
ตัวเล็กแล้วก็แบบ ไม่ได้เป็นแบบวกวากอะเป็นเด็กแบบธรรมดาธรรมดาแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ตัวเล็กด้วยกินข้าวก็ช้า
ครับ
อ่า
อืม
อมข้าวไม่ ไม่คือไม่แข็งแรงน้ำหนักน่าจะต่ำกว่าเกณฑ์อะไรประมาณนี้
ค่ะเห็นบอกว่าเป็นการนี่พี่ปุ๊ต้องแชร์ตรงนี้นะเห็นบอกว่าการเลี้ยงลูกของพี่ดูคือทุกข์ทรมานมากในความที่ลูกไม่กินข้าว
อืม ฮะ
อ่า
มาก
ทำไม
แล้วก็
ทุกวันมันมันต้องมีการหลอกล่อเนาะ
อ่ะ
เจอยังของลูกเรากินกินดีไหม
เจอแล้วพี่ ก็มีกินดีบ้างกินไม่ดีบ้าง
กินดีไหม
กิน ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ถ้ากินไม่
โอ้ยนี่ไม่ดีเลยครับ
ไม่แต่ถ้ากินไม่ดีก็คือไม่ต้องกินเลยไงไปรอ
อืม
นี่ไงคิดเหมือนกันเราคุยกับหมอหมอก็บอกว่า
มื้อหน้าไง ไปรอมื้อหน้า
skip meal ก็คือ
อ่ะ
มื้อนี้เอาออกเลยแล้วอย่าให้นมอย่าให้นมอย่าให้อะไรนะ
เอาออกไปเลย
แม่ไม่ยอมใช่ป่ะ
ถูก
เนี่ยว่าแล้วแหละ
อ่า
มันรู้ไง
อ่
<laughs> รู้รู้
เกื
า
รู้บุคลิกแม่
อบทะเลาะกันอะ
อ่า
อ่า อ่ะ
ไม่กินจริงๆใช่ไหม นี่จะชั่วโมงแล้วนะได้แค่นี้ได้เอาแค่นี้ปุ๊บเดี๋ยวรอมื้อเย็น
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
แม่ไปหาอะไรมาป้อนนู่นนั่น
ขนมขนมใช่ไหมคะ
แม่เราทำไมทำ หันมาปุ๊บเออก็ทำก็ได้ดี เด็กเด็กมันหิว
แต่เห็นบอกว่าตอนนั้นน่ะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเอ่อพี่พี่พี่ดูห้ามแบบห้ามกินมื้อนี้อ่าพอไม่กินมื้อนี้ให้ไปกินมื้อหน้าเลยแต่พอคุณภรรยาเอาของมาให้กินไม่เป็นผลพี่ยังต้องไปหานักโภชนาการหาหมออะไรอย่างเพราะกลัวเรื่องแบบลูกตัวเล็กมาก
กลัวไม่สูง
กลัวไม่สูง
มันมีไม่ใช่แค่ภรรยาคนรอบๆตัวเดินป้อนเด็กเด็กสมัยใหม่เขาจะแบบว่าพออายุหัดใช้มือกินช้อนส้อมอะไร
อ่ะ
อืม
ไอ้นี่ป้อนเดินมีคนเดินตามป้อนเลยนะ
อ่า
โอ้คุณหนู
ไม่ไม่คุณแม่ก็คุณน้าไม่คุณน้าก็คุณยาย
อ่า อ่าไม่คุณยายก็พูดเพื่อนเพื่อนพ่อ
ใครวางถ้วยมีคนพร้อมแบบ
พร้อมเอามาป้อนตลอดเวลา
ตาฉันขอฉันป้อนมั่งอะไร
เอ
อ่า
เงี้ยผมก็แบบ
อเออ
หัวเดียวกระเทียมรีบ
ไอเราก็อยากเข้มงวดกับลูก
เออ
ครับก็เลย
เออ
เข้าใจเข้าใจ
แต่สุดท้ายผมเป็นคนหาวิธี
เข้าใจ
แล้วทำ
วิธีนั้น
วิธี
ไงคะ
คือ
นั้นคือ
อันนี้ฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
ครับ
อืม
เด็กที่เขาไม่กินไม่ใช่แปลว่าเขานิสัยไม่ดีหรือสิ่งที่เราทำไม่อร่อยหลายท่านใช้วิธีเปลี่ยนเมนูหา
ค่ะ
อืม
หากลไกเหล่านี้
อ่า
อืม
แต่จริงๆเขาไม่กินเพราะเขาไม่หิวครับ
อืม
ทำไมเขาไม่หิวเพราะเขาไม่เผาผลาญพลังงานขาออกเขาไม่มีครับ
อ่
ครับ
เขาเขาไม่ต้องการขาเข้าเพราะขาออกไม่มีคุณลองนอนเฉยๆทั้งวันคุณจะไม่ค่อยหิว
า
อ่า
แต่ถ้าคุณไปวิ่งสิบกิโลห้ากิโลกลับมาคุณจะหิว
อ่าใช่
ในวัยเด็กเป็นอย่างนั้นไม่หิวแต่ในวัยผู้ใหญ่นอนเฉยๆก็หิว
อื
แต่ทีเนี้ยแก้ไขยังไงในวัยเด็กพี่ดู
ม
คุณ
ผมผมผมสอนเขาว่ายน้ำแล้วผมก็ฝึก ถึงระดับหนึ่งที่โรงเรียนปีหนึ่งมันจะมีการคัดนักกีฬาของโรงเรียนนักกีฬาเราเลือกว่ายน้ำเพราะว่าเขาชอบว่ายน้ำอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนเด็กๆนะ
อืม
แล้วก็ทำให้เขา บอกเขาว่าเอมเนี่ยถ้าเอมได้เป็นนักว่ายน้ำของโรงเรียนนะพ่อจะภูมิใจมากแม่จะ
อืม
เนี่ย
ดีใจมาก
อืม
ปั่นหูทุกวัน
หลอก
ทุกวัน
ปั่นหูทุกวันปั่นหู
โดนหลอกครับ
ฮะ
ทุกวันคือสิ่งที่เราต้องการคือ แกจะซ้อมทุกวันเพราะโรงเรียนมันบังคับ
ยังไงแกก็ต้องหิว
ฉันไม่ฉันไม่ต้องไปลำบากกับแกแต่แกได้ยังไงแกว่ายทุกวันแน่
เออ
เออ
วันละเป็นกิโลอ่ะหลาย
ครับ
อืม
หลายกิโลอ่ะ
เออ
ใช่
และเอ็มรู้สึกยังไงตอนนั้นรู้ไหมว่าคุณพ่อใช้วิธีนี้ในการที่จะทำให้เรารับประทานอาหาร
ไม่รู้เลยครับผมแค่อยากให้พ่อภูมิใจ
โอ้ยน่ารักมาก
อ๋อเมมไปแล้วว่าอยากให้พ่อภูมิใจ
เออ
แล้วเป็นไงพอไปเรียนว่ายน้ำวันละหลายๆชั่วโมงแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเอ็ม
ไม่เอาแค่วันก่อนไปสอบอ่ะมันมีวันคัดตัว
ค่ะ
อ่า
คือเขาต้องการเด็กที่แบบ พอมีพื้นฐานที่จะแบบเฮ้ยเราฝึกต่อมันจะทำเวลาได้ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ครับ
เราไปเลยจำได้ป่ะเนี่ย นี่แม่เล่า
ทีมทีมเหรอ
ก่อนไปสอบ
ผมไปสอบอะไรจำไม่ได้เลย
สวดมนต์
อ๋อใช่
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ครับ ผมผมผมสวดมนต์เพราะผมกลัวว่าแบบจะจะ perform ไม่ดีอะครับเพราะผมกังวลว่าว่าพ่อจะไม่ภูมิใจหรือว่าเรา
เออ
เขากลัวว่าเขาไปสอบแล้วสมมุติคิดภาพออกว่าเหมือนเหมือนทุกชนิดกีฬา
จะเข้าทีมไม่ได้ครับอืม
อืม
พอคุณทำเสร็จแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวก็เลิกแล้วครับพี่
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่าโอเค ถ้าพอคุณทำเสร็จแล้วเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรนะไว้ปีหน้าฝึกดีกว่านี้แล้วมาใหม่ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าพ่อพ่อนั่งอยู่นู้นแม่นั่งอยู่นี่
อืม
อืม
ใช่
เออว่ะเราไม่
เราไม่เจ๋งพอเออ
<laughs> เขาไม่อยากทำให้เกิดสิ่งนั้นไง
เขาก็เลยสวด
ครับ
อืม
มนต์
สวดมนต์แล้วเขาก็พันนี้อันนี้ช่วงเป็นนักว่ายน้ำแล้ว
อืม
เอาขอดูรูปอีกทีได้ไหมฮะ
ไปแล้ว
อ่า
เอมทำไมถึงตัดสินใจให้คุณพระช่วยคะ
ตอนนั้น
เด็กน้อยอ่ะมันไม่รู้จะพึ่งอะไร
ผม ใช่
เออเนาะ
อันนี้เป็นตอนเป็นนักกีฬาแล้วนะครับ
กี่ขวบแล้วคะเนี่ยตอนนี้
จะจะเห็นว่าหุ่นมันไม่ได้กลายเป็นผอมกระหล่องแล้วอ่ะ
อ่า
ค่ะ
อืมครับ
อ่า
อันนี้สักประมาณกี่ขวบ เกรดสามสองถึงเหรอแปด
สิบน่าจะ เก้าแปด
เก้าแปด
แปดเก้าแปดครับ
แล้วตอนแรกๆถามหน่อยได้ไหมคะว่าหลังจากที่คุณพ่อล่อลวงเราให้ไปทำกีฬาว่ายน้ำเนี่ย
พ่อว่าไม่ถึงแปดเลย
อ่ะ
เราหิวแล้วกินข้าวได้โดยที่พ่อไม่ต้องบังคับเลยไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่ามัน
เอาวันกินสปาเกตตี้ดิ
แต่มันไม่ได้ไม่ได้ถึงมาตรฐานของคนปกตินะเพราะว่าผมจำได้เลยผมภูมิใจมากที่ผมกินจานสปาเกตตี้แบบ
อ่า
อ่ะ
ไซส์ปกติ
ครับ
เสร็จภายในสิบสองนาทีใช่
วันนั้นแข่ง วันนั้นแข่งแข่งกับโรงเรียนอื่นด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แข่งเสร็จแล้ว
พอ พอแข่งเสร็จผมก็พาไป ร้านสปาเกตตี้ที่เราเราชอบกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นอาหารโปรดของผม
แล้วก็อาหารโปรดเขาผมก็แบบว่าจำได้ตอนเด็กๆมันชอบมันยังกินไม่ไม่หมดและกิน
อ่าครับ
อ่ะ
ช้าด้วย
อ่า
อืม
อันนี้วางปึ้งมันมันบอกมันหิว
อ่ะ อ่า
กี่นาทีครับ
สิบสองนาทีครับ
สุด
โอ้โ
ซึ่งไม่
ยอด
ห
ผมว่าไม่ได้เยอะ
เนี่ย
สิบสองนาทีจากคนไม่กินนะ
ขนาดนั้นนะ
จากคนไม่กิน
จากคนไม่กิน
ไม่ใช่คนปกติ
ไง
อ่า
นะ
จากคนไม่กิน
ครับครับ
อ่าถ้าคนนักกินเขาบอกอ๋อกระจอกแต่อันเนี้ยจากคนไม่กินนะ
ไง อ่ะ
ครับแปลว่า
อืม
อ่า
หิวจัดมาก
ใช่
วิธีนี้ถือว่าเอาไปใช้ได้นะ
เอาไปใช้ได้จริง
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวลูกผมตอนโตถ้าไม่กินเมื่อไหร่เดี๋ยวพาไปใช้
เบิร์น
หาหาให้เขา
ขาออก
เออ
เบิร์นออก
ให้กระเบิดออก
เล่นกีฬาเนาะ
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งหนิงว่าหนิงสนใจเรื่องนี้มากๆเพราะจริงๆก็เป็นปัญหาที่ตัวหนิงเองมีอยู่นะแล้วก็กำลังแก้ไขกันอยู่เห็นบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ตอนเด็กๆที่โรงเรียนน้องเอ็มถูกโดนบูลลี่ด้วย
เพราะว่าตัวเล็กเหรอคะ
อ่า ใช่อะเพราะว่าตัวเล็กแล้วตอนตอนนั้นผมเพิ่งเข้าโรงเรียนอินเตอร์ไงครับภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งขนาดนั้น
อ่ะ ค่ะ
ตัวเล็กภาษาไม่แข็งแรง
อืม
อ่า
อันนี้เด็กไทยมีโอกาสเจอ
แล้วโดนอะไรบ้างครับ
ทุกอย่างเลยครับคือคือโดนคือโดน
ทุกอย่างเลย นี่พ่อยังไม่รู้เลยนะ
อ่าทั้งทั้งคำพูดแล้วก็คือทั้งทั้งการแบบทำร้ายร่างกายอ่า
ทำร้ายร่างกาย
แล้วเอ็มจัดการตัวเองได้ยังไง
ไม่
อะไรอะไรทำร้ายร่างกาย
ก็ผลักดันต่อยกันตบกันมีหมดอะครับต่อยเลยต่อยเลยแต่
ต่อยเลยเหรอ
อืม
ว่าต่อยแบบเด็กๆนะคือแบบ
อ่า
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไม่เคยบอกคุณพ่อ
ผมไม่อยากบอกเพราะว่าตอนบอกผมรู้ว่าคุณพ่อจะจริงจังมาก
อ่า ถ้าบอกแล้วคุณพ่อจะจริงจังนี่คือจริงจังยังไงฮะ
จริงจังคือจริงจังแบบเนี้ย
เฮ้ยพักรายการสักครู่ได้ปะ
จะไปที่นั่นเห
ทำไมฮะ
ไม่
มัน
รอ
ไม่เพราะเพราะว่า
อยู่ไหน
อ๋อ
อะไรรู้ป่ะไม่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมว่าพี่ดูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะว่าตะกี้เนี่ยพี่พี่หนิงเจอกับพี่ดูเมื่อกี้นี้ในห้องแต่ง
ไม่ไม่รู้
ครับ
ตัวแล้วก็คุยกันถึงเรื่องนี้พี่ดูบอกว่าเรื่องนี้พี่ดูไม่เคยรู้มาก่อน
อืม
อืม
แหมเราไม่น่าบอกมันอยู่ไหนหรอกแล้วตอนนี้มันก็โตแล้วด้วยเราไม่ควรไปเราควรอยู่ตรงนี้
ก็ขอให้อยู่ดีๆนะลูก
เอางี้ถามในมุมพ่อถ้าเกิดว่าลูกตัวเองเนี่ยโดนบูลลี่แล้วถ้าลูกมาบอกว่าเนี่ยโดนบูลลี่โดนกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ในฐานะคนเป็นพ่อเราทำยังไงดีครับ
ครับ
อืม
พี่ดูครับ
อ่า
ยากนะ
ในยุคสมัยนี้
ยากนี่เป็นเรื่อง ยุคสมัยไหนก็ยากครับ
ครับ
ทุกผมว่ามีมาทุกยุคทุกสมัยด้วยแต่สมัยไม่มีโซเชียลถ้าเอาเอากลไกที่ผมผมหาเลยนะ
อืม อ่าฮะ
อืม
หนึ่งโรงเรียนทั่วไปจะมีกฎสามอย่างเมื่อคุณโดนบูลลี่ให้ทำสามอย่างหนึ่งแสดงการปฏิเสธอย่างชัดเจนต่อคนที่กระทำต่อคุณว่าอย่าเรียกฉันอย่างนี้ฉันไม่
ค่ะ
อืม
เอาฉันไม่ชอบ
แค่นี้ผมก็ fail แล้ว
นี่ก็เฟลแล้วโอเคมันไม่ฟัง
ใช่
อ่า
ไปสู่ขั้นที่สองให้หลีกหนีจากคนคนนั้นทันที และหลีกเลี่ยงการเจอมัน
อืม
และข้อที่สามคือแจ้งครูหรือผู้ปกครอง
พี่พี่ดูอันเนี้ยสามข้อของพี่ดีนะแต่สถานการณ์จริง
อืม
บางอันมันก็ไม่ได้
ยาก
ใช่
ไง
หนึ่งเลยคือบอกว่าฉันไม่ชอบให้เธอเรียกฉันอย่างนี้ถูกต่อยครับ
ใช่
อืม
อืม
มัน feedback กลับมาอย่าง
อ๋อ
มันจะโดนอีกใช่ครับ
นี้ด้วยใช่หลีกหนีหนียังไงเราอยู่ในโรงเรียน
โอเคงั้นงั้นอันนี้เราข้ามมันไปด้วยเวลาจำกัดมีอีกมี
เออเออ
โทษ
take charge มาก take charge
โทษเหมือน
ขอโทษเช่น
มาก
เทคชาร์จ
กันนี่อันนี้เข้าใจเด็กไงว่ามันยาก
เออ
เข้าใจ
นะ
ใช่ไม่จริงครับ
เข้าใจผมเข้าใจแหละ
มันยากมันยากมันยาก
จริงครับ
เพราะถ้ามันมีไอ้กฎสามข้อนี้มีมาทั้งชาติหนึ่งแล้ว
อ่า
อืม
ถ้ามันได้ผลมันต้องไม่มีใครโดนแล้วถูกป่ะ
จริง
อ่าถูก
อ่า
มันมีอีกอันหนึ่งลองดูว่าได้ผลไหมอันนี้คุยกับหมอ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หมอบอกว่าในทุกชุมชนในทุกสังคมคนจะถูกแบ่งเป็นสามกลุ่ม
อ่า
กลุ่มใหญ่สุดคือกลุ่มตรงกลาง กลุ่มชาวปานกลาง
ค่ะ
กลุ่มเล็กหัวกับท้ายกลุ่มเล็กอันนึงคือเหยื่อ
ค่ะ
กลุ่มเล็กอีกอันนึงคือผู้ล่า
อืม
อืม
เช่นไอ้นี่เกเรไอ้นี่มีจุดอ่อนเช่น สภาพร่างกายไม่ปกติ
อ่า
อืม
ตัวเล็กกว่าปกติอ้วนกว่าปกติใส่แว่น
อืม
อืม
หรือมีจุดอะไรให้เขาบูลลี่
ค่ะ
กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนมีนิสัยใจคอมีความสุขเมื่อได้ทำให้คนอื่นเสียใจ
อ่า
ค่ะ
อืม
แต่มันจะข้ามกลุ่มกลาง ไปหากลุ่มเหยื่อ
อืม
เออ
วิธีการของท่านผู้ปกครองพ่อแม่คืออย่าทำไงก็ได้ให้ลูกไม่อยู่ในกลุ่มเหยื่อและกลุ่มผู้ล่า
อืม
ทำให้ลูกเป็นเด็กอยู่ตรงกลางให้ได้
นี่
ตรงไหนมันมีปมอ่อนเราสร้างให้เขากลับขึ้นมาทุกมนุษย์ทุกคนเปลี่ยนแปลงได้
อืม ครับ
ถ้าถ้าลูกคุณอ้วนคุณทำให้เขากลับมาสุขภาพแข็งแรงให้เขาออกกำลังกายถ้าลูกคุณตัวเล็กก็ทำแบบผมที่ทำอยู่
อืม
อืม
ถ้าลูกคุณใส่แว่นมันก็มีทั้งคอนแทคเลนส์มีมีแว่นเก๋ๆที่มันไม่ดูเป็นเป็นเ
ค่ะ อ่ะ
เป็น nerd nerd อ่ะอืม
ด็กเด็กเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถูกเหยียดด้วยคำพูดก็ต้องสร้างจิตใจให้เข้มแข็งเพื่อเอาไปรับมือตรงนั้น
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
อืม
จ้ะ
นะคะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่หนิงเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้มากๆเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวมาและน่าจะเป็นข่าว confirm แล้วว่าเซ็นสัญญากับช่องวันเรียบร้อย
ครับ
ใช่ไหมครับใช่นะครับเพราะคุณพ่อดู
ใช่ครับ confirm ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ดู
อ่าอันนี้จริงๆเป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
เพราะว่า ก็ก็รู้กันอยู่ว่าคุณบอยถกลเกียรติเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราไม่สามารถไปบังคับให้เขา อะไรได้ใช่ไหมถูกไหมเขาเป็นนะผู้บริหารน่ะ
อ่า ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คงนั่งดูอยู่ด้วยแหละหนิงว่า
จริงเหรอสวัสดีครับบอย
<laughs>
คือบังเอิญผมเจอเจอกับบอยที่ที่ที่งานเอ่อน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นงาน
ค่ะ
ปฐมทัศน์หรืออะไรสักอย่างของ
ฟ้าจรดทรายไหมคะ
ฟ้าจรดทราย
อืม
หลานม่าครับก่อนนั้นครับ
อ๋อหลานม
อ๋อหลานมา
หวานมาก
า
หลานม่าแล้วเจอเจอกับคุณบอยตอนนั้นผมยังรู้เขาไม่ยังไม่มีอะไรทำ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่เขาอยากทำเขาเขาได้คุยกันแล้วเราสองคนคุยกันแล้วว่าเขาอยากทำ
ค่ะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
แล้วผมก็เห็นว่ามีนู่นนี่นั่นมาติดต่อประมาณสามเจ้า
ค่ะ
ผู้จัดไม่ใช่ผู้จัด ผู้ผลิต
อ่า
ผู้ผลิต
อืม
อ่า
ค่ะ
อ่า ในนั้นไม่มีช่องวันนะ
ค่ะ
ครับ
อืมใช่ใช่
ทำไมถึงตัดสินใจ
ที่ อ่า
ผมเป็นศิษย์เก่าช่องวัน
คุยกับพี่บอย อ่า
อ๋อ
คือที่ผมเล่นละครที่คนรู้จักเยอะๆก็ช่องวัน
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่ดูเจอพี่
ตอนนั้นเรียกว่า Exact
ค่ะแล้วตอนนั้นพี่ดูเจอกับพี่บอยแล้ว
อ่า exact
เอื้อนเอ่ยกันว่ายังไงคะ
ก็ก็คืองานเลิกเสร็จเดินไปเจอกันโดย
ค่ะ
ค่ะ
บังเอิญผมก็แบบเอาวะไหนๆก็เจอไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอหลายปีมาก
ค่ะ
อืม
บอยเคยเห็นลูกผมในกลไก
นี่
เดี๋ยว
ต่าง
เออ
represent
ดันเลย
อ่า
เออ
สนใจไหมครับให้มันเป็นนักแสดง
อย่างนี้เลยเหรอพี่
ลำบากมากเลยอ่ะ โคตรลำบากใจเลยอ่ะลำบากจริงๆเลยอ่ะ
<laughs> ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีประโยคนี้ออกจากพี่ดูนะ
เออ เออ
อ่าอ่า
บอยบอก เอาดิพี่นัดนัดเจอเลย
อ่า
แล้วก็มีเวลาคุยแค่นั้นแล้วก็ต้องไปต่างคนต่างแยกไป
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แล้วเลขาบอยก็โทรมา
ค่ะ
ค่ะ
น้องเอมได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เขินแทนเหมือนกันครับเพราะว่ามันมัน
อ่าฮะ
มันลำบากคนพูดนะ
ใช่แล้วมันมันไม่ใช่ไม่ใช่บุคลิกของพ่อด้วยครับอย่างที่พี่เพิ่งบอกไป
อืม
อืม
ครับ
แต่ผมก็ thank you ครับ thank you ครับ
ก็ดีแล้วดีแล้ว
โอเค
เอ้ย thank you ครับ
อ่ะ ตอนนี้คือเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องวันแบบเต็มตัวแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาให้ได้ดูกันอย่างแน่นอน แต่มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ โอ้โห นี่พ่อเป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งพิธีกร
ค่ะ
ลูกมาเป็นนักแสดง มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวจะกลับมาถามว่ามีวิธีการรับมือยังไงนะครับ พักกันสักครู่ครับ
อะไรไม่รู้แต่โคตรหล่อเว้ย กลับมาแซ่บกันต่อค่ะกับคุยแซ่บ Show นะคะอยู่กันกับสองพ่อลูกซึ่งบอกว่าคุณพ่อหล่อยังไงลูกหล่ออย่างนั้นเลยนี่ต้องอวยยศหน่อยจะเป็นนักแสดงแล้วเอ็ม
ค่ะ โอ๊ ย
ครับ
ครับความกดดันมีไหมสำหรับคนที่เอาไปเทียบในความเก่งของคุณพ่อเพราะคุณพ่อเก่งมาก
ครับ มีมีความกดดันอยู่แล้วครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แนวนั้น เพราะว่าผมเชื่อว่า
ค่ะ
ผมได้บุคลิกแล้วเราได้หลายอย่างจากคุณพ่อ แต่ว่าผมไม่ได้กลัวการการเทียบ
อืม
ครับ
อืม
เพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้ว่าเราเป็นคนละคนกัน
ใช่
อืม
ผมกลัวว่าอาจจะแบบถูกมองว่าเป็นแบบลูกสัญญาอย่างเดียวอะครับว่าแบบ
อ
อ่
เราไม่
า
า
ใช้ทักษะอะไรเอง อย่างที่พ่อพูดอะว่าเราโอเคเราเราได้ถึงจุดนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพ่อแหละต้องยอมรับ แต่ว่าผมเชื่อว่าผมมีฝีมือจริง แล้วผมพยายามจริงๆครับไม่ได้
อืม
ก็
ไม่ได้มามาเพราะว่าเราเรามาได้มาเพราะว่ามาอยากมาครับ
ก็พิสูจน์กันที่ผลงาน
ใช่ครับ
พี่ดูแนะนำน้องยังไง
และ
เอ่อคือโดยส่วนตัวก่อนถ้าไม่นับเรื่องว่าลูกจะทำงานที่มีบางงานเหมือนงานที่เราเคยทำอ่ะ
ค่ะ
ผมว่า ผมผมมองว่าใครรู้สึกถึงการเปรียบเทียบใครกับใครก็ได้อ่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติผมผมอยากจะบอกว่าความเก่งไม่เก่งเนี่ยเราเราลองดูสิ่งที่ชัดเจนกับเรื่องนี้ก็คือกีฬา
มันเรื่องปกติอืม ค่ะ
อืม
อืม
อา
คุณจะเป็นแชมป์แต่คุณไม่มีทางเป็นแชมป์ตลอดไปเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้เก่งผมเชื่อว่ามีพิธีกรเก่งกว่าผมตั้งเยอะเนี่ยเพิ่งมาทำเดี๋ยวอาจจะ
โอ้ย
ดีกว่าที่ผมทำมาก็ได้มันอยู่ที่โอกาสของเขาความพยายามของเขาแล้วก็
ครับ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไม่มีอะไรอยู่เป็นแชมป์คนเดียวคุณดูตั้งแต่ร้อยปีมาเนี่ยโอลิมปิกเปลี่ยนสถิติไปเรื่อยๆ
อืม
อ่ะถูก
อืม
คนนี้
ต้อง
ค่ะ
ดีกว่าคนนี้ดีกว่าก็ถ้าทุกคนทำให้มันตั้งใจพยายามยังไงก็ชนะได้ครับ
อืม
อืม
พูดซะผมอยากเป็นลูกพี่ดูอีกสักคนหนึ่งเลยนะ
เนาะ
มันได้คำแนะนำดีๆแล้วมันทำให้การใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานในวงการบันเทิงมันง่ายขึ้นนะ
ใช่
รับเลยขั้นที่หนึ่งต้องดูแลพ่อก่อนว่าเลี้ยงดูยังไงอะไรยังไง
ใช่
ครับผมพ่อคนนี้ใช่ไหมฮะพ่ออยากได้อะไรไหมฮะ
เออ
โถ
เออ อ่ะ มาถาม
ยังไม่ทันรับเป็นลูกเลยขอสินบนซะแล้ว
ถามน้องเอมดีกว่า คุณพ่อแนะนำยังไงบ้าง พอเรามาถึงจุดวันนี้แล้ว
อืมครับ ก็ ผมรู้สึกว่าพ่อเตรียมมา ตามบุคลิกอะครับไม่ใช่เตรียมสำหรับวงวงการโดยโดยรวมอะครับคือเตรียมสำสำหรับชีวิตเลยอะครับก็ให้เป็นคนดีแล้ว
อืม ค่ะ
life lesson ที่แบบ
อ๋อใช่มีคนถามว่าจะเข้าวงการบันเทิงต้อง
ใช้ได้กับทุกสถานการณ์อะครับใช่ครับ
ต้องเตรียมอะไรผมบอกว่าสิ่งที่ผมเตรียม
ค่ะ
ไม่ได้เตรียมเลย
เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
สำหรับทุกอาชีพ
ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
โห
ดี
เช่น
เจ๋งอ่ะ
จัง
เช่นเช่นควรจะเป็นคนดีเท่าที่เราคิดออกว่าดี
อ่าใช่
อ่ะค่ะ
คืออะไร
อ่าฮะ
ค่ะ
ต่อพ่อเป็น
ควรจะมีความพยายามควรจะตรงเวลาควรจะไม่โกหก
ครับ
อืม
อืม
เหล่านี้
ใช่
อืม
แล้วการเล่นละครล่ะคะเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมแล้วยัง
โอ้นี่นี่อยู่ระหว่างนั้นเลยตอนนี้
กำลังกำลังเวิร์กช็อป
เห็นว่าตอน
สมมุติ
อยู่ครับ
นี้เวิร์กช็อป
ขอ
ใช่ครับ
เยอะเนอะ
ขอดูแบบสักหนึ่งบทแบบหันไปสมมติว่าเป็นคู่อาฆาตกับคุณสัญญาแล้วบอกดูเอาไงวะ
ใช่
อ่
เฮ้ย
ลองได้ไหม
า
โห
อ่า
นี่จะไม่ทำให้ครอบครัวเขาตีกันใช่ไหมฮะ
ละครอ่ะ
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาเพราะว่าน้องเป็นพระเอกอยากให้น้องละมุนละมุนและนุ่มๆเอาไว้ก่อน
เป็กกี้เป็กกี้
แล้วแล้วหน้าพี่หนูก็คือเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ในฐานะอาชีพเดียวกันนะครับตัวแทนของช่องได้นั่งอยู่บอกว่าถ้าเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของการแสดงที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ห้าม
ห้าม
โอเคเอางี้
ห้ามเออ
อ๋อไม่ให้เล่นด้วยเหรอไม่ให้เล่นให้ดูก่อนอ่าโอเค
ฝากให้ ฝากให้ไปทำกัน ฝากให้ไปทำการบ้านไหมแล้วเดี๋ยวให้กลับมาโชว์ไหม
ค่ะ
อ่
อ่า
ว่าแบบว่าสักสักหนึ่งแบบ
า
situation ว่าแบบว่าพ่อลูกเล่นกันแล้วเคมีจะเป็นยังไง
คุณพุทธกลับ
อืม จะ
ครับ
มาเป็กว่าตัดเรื่องละครดีกว่าเพราะว่าเขามีคนจากช่องมาบอกด้วยว่า
เป็นยังไง
ว่า
ห้ามให้น้องเล่นแต่กลับมาเป็กอยากรู้
อืม
เอาให้น้องเล่นเลย
เรื่องหนึ่งคือเรื่องสเปคสาว
อันนี้อยากรู้เองหรือเปล่า
อ่า
ๆอ่าไม่ทันแล้วแต่ว่าถามเผื่อสาวๆว่าเอ๊ะคุณเขาชอบสาวๆแบบไหน
อืมอ่
โอเคเ
อ่า
า
ดี๋ยวให้กลับมานะแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่อง
ค่ะ
อ่า
ว่าสเปคสาวเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ดูกับน้องเอมไปพักก่อนนะค
ค่ะ ค่
เพราะว่าอีกหนึ่ง
ะ
ะ
แขก
สาวๆรอกันทั้งประเทศเลยนะ
ยายเบสเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะ
เบสนี่สเปคไหมสเปคไหม
สเปคไหมอย่างนั้นอ่ะ
สเปคไหมนั่น
ถือว่าสเปคครับจริงๆจริงๆ
เอา เอา
จริงเหรอ
เอา
จริงครับ
เอ้ยโอเคนะ
เอางี้ ขอให้เอมพูดแบบอย่างเป็นทางการกับรายการเราหน่อยว่าสเปคสาวเป็นแบบไหนครับ
จะเป็นแนวคนที่แบบรู้ตัวเองอะครับเป็นตัวของ
อ่ะ
อ่าอ่า
ตัวเองอาจจะแนวเท่หน่อยครับ
อ่า
แนวเท่หน่อย
แนวเท่แนวเก่งอะครับอืม
แสดงว่าชอบผู้หญิงเก่ง
ใช่ครับใช่
อืม
โหยจริงๆอยากคุยกับน้องเอมอีกเยอะมากๆเลยนะแต่เวลาดันใกล้จะหมดแล้วก็ดีให้น้องฝากผลงานแม้ว่าจะได้เห็นผลงานอะไรกับเราทางช่องวันอ่า
ครับ
อืมครับตอนนี้ผมก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้วอยู่ในระหว่าง
เอ๊
pre-production ถือว่าเริ่มงานเป็นทางการแล้วครับก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามไว้ด้วยครับเร็วๆนี้ครับ
อ่าแล้วมีอะไร
ขอบคุณมากครับ
อ่า
อยากฝากบอกพ่อด้วยไหมฮะ
บอกพ่อไหมบอกพ่อไหมพ่อเขาฝากให้บอกอะไร
<coughs> คุณพ่อคุณพ่อ
ฝากแล้วช่วงนี้ว่าง <laughs> ช่วงนี้ว่าง
ค่ะ
พูดเลย
อ้าวไม่พ่อยังพูดให้ลูกเลยเฮ้ยเออ
เอ้ยอ่ะ
เออ
คุณพ่อ
พ่อผมนะครับ
พ่อผมนะครับ
เออพ่อ อ่าแล้วไงต่อ
ครับ
ช่วงนี้ว่างมากครับ <laughs> ฟิตร่างกายมาทุกวัน
น่ารักอ่ะ
อยากหิวการแสดงครับตอนนี้
มี ไปไหนมีแต่คนทักหุ่นดีว่ะพี่อืมก็มีเข้ายิมทุกวันเลยเนี่ย
เออเออ ครับเมื่อไหร่ที่หุ่นดีแสดงว่าเราว่าง
อ๋อ
ว่าง
มาก
อ่
ครับ
ครับ
า
ทำรายการเดียวมีการแสดงหรืออะไรก็ได้ครับ
เออ
นะพี่ดู
รับจ้างทั่วไปครับ
ค่ะ
โอ้ดูพี่ดูวันนี้มีของขวัญมอบให้
ครับ
ขอบคุณครับ
นะคะนี่ดอกไม้สวยๆจากกิฟต์ฟลาเวอร์นะค
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีรูปให้ด้วยนะครับจากโซดาปรินติ้งนะครับ
ะ
อ๋อ
มอบให้เ
เย
อุ้ยคุณ
เ
ล
้
แม่สวยนี่
ย
ออ
ไง
ฝาก
สวย
สวย
เอมเขา
สวย
ฝากความรักและความคิดถึงไปให้พี่อุ๋ยด้วยนะค
ถึงแบบ เออ
ได้จ้า
ะ
พี่ดูพี่
ครับ
ฮะ
ดูมองในจอเมื่อกี้นี้นะ มองตาเปล่าว่าหล่อนะ
อืม
ในจอก็ขึ้นกล้องมาก
พี่ดูหรือว่าน้องเอม
นั่นแหละ หมายถึงน้องเอมเขาชี้น้องเอมเมื่อกี้
ใช่ชี้น้องเอมพี่ดูเขาหล่อของเขาอยู่แล้ว
เออ
ขอบคุณมาก
เออที่สุดแล้วล่ะเออ
โอเค วันนี้ขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเรา
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
นะครับพี่ดูแล้วก็น้องเอมนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่
ครับ
ขอบคุณ
รอติดตา
ะ
ะ
มผลงานนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเควันนี้เวลาหมดครับนะครับเจอกันใหม่นะครับกับคุยแซ่บShowนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่ายโมงสิบห้าวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ
พัรุ่งนี้เจอกับพิธีกรชายเอสกันตพงศ์นะคะ
บ อ๋อพี่เอสกันตพงศ์มานะพรุ่งนี้
ดูรายการคุยแซ่บShowจบแล้ว
อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ